ฝีหนองจริงๆแล้วก็เกิดมาจากที่ฟาร์มนะครับจากกระบวนการเลี้ยงดูนะครับที่จะต้องมีการป้องกันโรคนะโดยการฉีดยาหรือฉีดวัคซีนตรงบริเวณคอนะครับ ถ้าใช้อุปกรณ์ที่ไม่สะอาดฉีดแล้วมีการปนเปื้อนเชื้อเข้าไปมันก็จะเกิดเป็นฝีเป็นหนองขึ้นบริเวณคอฝีหนองเนี่ยนะครับมันเป็นข้อเสียอยู่เรื่องหนึ่งคือต้องชำแหละเห็นถึงจะทราบได้ว่ามีเข็มเนี่ยเรายังมีเครื่องสแกนโลหะสแกนชิ้นเนื้อเราก็จะรู้ว่าตรงนี้มีเข็มมีความเสี่ยงแต่ฝีหนองเนี่ยบางทีมันเป็นฝีเล็กๆนะครับถ้าเราไม่สไลด์เนื้อเราก็จะไม่เห็นเพราะฉะนั้น มันต้องไปแก้ที่ฟาร์มจากกระบวนการเลี้ยงการควบคุมป้องกันโรคกระบวนการฉีดยาอุปกรณ์ต้องสะอาดวิธีฉีดต้องถูกต้องนะครับฝีหนองเนี่ยมันเกิดจากกระบวนการเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่โรคนะครับมันเป็นสิ่งที่เราทำให้เกิดจากกระบวนการเลี้ยงนะครับเพราะฉะนั้นมันก็คือกระบวนการฉีดยาฉีดวัคซีนที่สกปรกติดเชื้อเข้าไปไม่ใช่โรคครับเพราะฉะนั้นไม่ได้ติดต่อถึงผู้บริโภคยังไงก็แล้วแต่ผมไม่แนะนำให้บริโภคเนื้อที่เนื้อเยื่อมันผิดปกติไป ถ้าเราสังเกตเห็นเป็นฝีเป็นหนองนะครับไม่ควรจะเสียดายนะครับทิ้งไปไม่บริโภคครับเนื่องมาจากปัญหานี้นักวิทยาศาสตร์ก็พยายามจะใช้วิธีใช้แรงดันนะครับในการทำวัคซีนให้เข้าไปในตัวสัตว์นะครับโดยเรียกว่า needleless นะครับหลักการมันก็คือใช้ความดันผ่านรูเล็กๆทำให้สารที่เราจะฉีดหรือยามันเป็นรูเล็กๆมันเหมือนเข็มนะฮะปัญหาพวกนี้จะแก้ไขได้โดยการเลี้ยงหมูให้มันสุขภาพดีขึ้นโดยให้พื้นที่ต่อตัวมันมากขึ้นมันก็จะป่วยน้อยลงเราก็จะได้ไม่ต้องใช้ยาใช้วัคซีนต้องย้อนกลับมาหากระบวนการเลี้ยงที่ทำให้หมูมันเครียดน้อยลง ผู้บริโภคจะต้องตระหนักนิดนึงนะครับว่าเนื้อโดยเฉพาะส่วนคอหมูก็มีโอกาสจะเจอพวกนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ย้อนกลับไปเรื่องเดิมกระบวนการเลือกซื้อเนื้อหมูมาจากแหล่งที่เชื่อถือได้นะฮะมีกระบวนการตรวจสอบป้องกันไม่ให้มีการตกค้างของพวกเข็มอยู่ในเนื้อหมูนะครับหรือถ้าเป็นไปได้นะครับเวลาเลือกซื้อเนื้อหมูโดยเฉพาะชิ้นส่วนตรงคอหมูก็พยายามมาตัดมาซอยให้เป็นชิ้นบางๆเราก็จะลดความเสี่ยงในการเจอพวกเข็มพวกฝีเนี่ยพวกนี้ลงได้ครับถ้าเลือกได้เราเลือกซื้อเนื้อหมูจากแหล่งที่เชื่อถือได้นะครับดูอย่างไรครับก็อย่างเช่นที่มีเครื่องหมายรับรองอย่างเช่นปศุสัตว์โอเค